หลังจากปิดฉากรักชีวิตคู่ลงไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับขนมศศิกานต์และอดีตสามีอย่างครูเต้ยอภิวัฒน์ไปเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังเธอคลอดลูกคนที่สองได้เพียงไม่กี่เดือน โดยทางขนมได้เคยออกมาไลฟ์ถึงสาเหตุการเลิกราเอาไว้ว่าเป็นการตัดสินใจร่วมกัน เราคิดกันมานานแล้วและเราพยายามที่จะเข้าใจกัน แต่สุดท้ายมันไปต่อไม่ได้ ส่วนความเป็นพ่อแม่ยังเหมือนเดิมและยังคงทำหน้าที่พ่อแม่ให้ดีที่สุด อีกทั้งยังยืนยันว่าไม่ได้เลิกกันเพราะเรื่องไม่มีเวลา เรื่องมือที่สาม หรือเรื่องดื่ม ซึ่งมันเป็นเรื่องของคนสองคน พร้อมบอกต่อว่าไม่ได้มีปัญหากันเรื่องการเงิน เพราะทางพี่เต้ยเขา support ลูกทั้งหมด และในช่วงที่เราหาตังเองได้ ก็บอกพี่เต้ยว่าไม่ต้องมาให้เราแล้ว ต่อมาทางครูเต้ยก็ได้ไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนๆตามปกติ แต่งานนี้มีชาวเน็ตถามถึงเรื่องสถานะหัวใจของเจ้าตัวในตอนนั้น ซึ่งบางช่วงบางตอนเจ้าตัวได้เผยว่า จริงๆเรื่องนี้ผมก็ว่าจะไม่ตอบ แต่ว่าผมอดพูดไม่ได้ เรื่องคนคุยเรื่องอะไรผมก็เป็นคนคนหนึ่งที่มีความรู้สึกอยากมีความรักเหมือนกัน ผมก็อยากคุยกับสาวๆบ้าง บางทีมันก็เหงาเมียก็ไม่มี อยากทักหาคนนั้นคนนี้เหมือนกันนั่นแหละ เห็นสวยๆใน ติ๊กต็อก ก็ไปกดไลค์ อีกทั้งยังได้พูดถึงความสัมพันธ์กับอดีตภรรยาอย่างขนมเอาไว้อีกว่า ถามว่า move on เร็วไหม มันก็ไม่ใช่คำว่า move on จะให้เราเศร้าต่อก็ไม่ใช่ ส่วนลูกก็อยู่ในใจของเราทั้งสองคน ถามว่ากลับไปคบกันได้ไหม คงกลับไปไม่ได้เพราะเราเดินมาไกลกันแล้ว ต่างคนต่างมีชีวิตที่ลงตัวของแต่ละคนแล้ว ทุกคนก็อย่าบังคับให้ผมกับมีต้องกลับมารักกัน เรามีเส้นทางชีวิตที่เป็นของตัวเอง แต่เรายังโฟกัสลูกและยังดูแลลูกด้วยกันแค่นั้น
กลับไปบ่ได้แล้วติ โอ้
กลับได้
เราเราเดินมาไกลกันแล้ว เราเดินมาไกลกันแล้วทุกคน แต่เรายังรักลูกเหมือนเดิม จริง ๆ ต่างคนต่างมีมีวิถีชีวิตที่มันที่มันที่มันลงตัวของแต่ละคนแล้ว ใช่ เรียกว่ามีวิถีชีวิตที่มันลงตัวของแต่ละคนแล้ว <clears throat>
จนกระทั่งเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ หรือวันแห่งความรักที่ผ่านมา ทางด้านขนมได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับดอกกุหลาบช่อโต พร้อมแคปชั่นที่ว่า ฉันซื้อกุหลาบให้ตัวเอง และยังมีการแซวด้วยคำว่าหรือเปล่า งานนี้ทำเอาหลายคนสงสัยว่าดอกกุหลาบช่อโตช่อนี้มีหนุ่มคนไหนส่งมาให้หรือไม่ จนแฟนๆต่างคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่า เป็นใครก็ได้ ขอให้ใจดีและรักซื่อสัตย์ต่อขนมแต่ก็ไม่ปล่อยให้ชาวเน็ตสงสัยกันนาน เนื่องจากทางด้านหนุ่มคนใหม่ของขนมได้ทำการเปิดตัวโพสต์คลิปโมเมนต์ดินเนอร์สุดหรูที่ร้านอาหารญี่ปุ่น และหนุ่มหล่อคนนั้นก็คือหมอบุ๊ก แถมยังมีดีกรีเป็นคุณหมอออโถสุดหล่อ ซึ่งเป็นศัลยแพทย์กระดูกและข้อนั่นเอง ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาแสดงความยินดีกับรักครั้งใหม่กันอย่างมากมายเลยทีเดียว แต่ล่าสุดดูเหมือนจะกลายเป็นประเด็นร้อนเมื่อจู่ๆทางขนมได้ออกมาโพสต์ข้อความเดือดโดยระบุว่าขอโทษค่ะที่ทนได้แค่นี้ ขอโทษทุกอย่างทั้งหมด อันไหนไม่ดีทำผิดยอมรับทั้งหมดค่ะ ไม่ปฏิเสธเลย และยังได้คอมเมนต์ต่อไว้ด้วยว่า เหตุผลที่หนูตัดสินใจไม่คุยด้วย ถามก็ไม่ตอบ แม้แต่กระทั่งเรื่องลูกให้ถามจากคนอื่น หนูขอไว้สองข้อค่ะ จะคุยกับใครก็ได้ที่ไม่ใช่คนที่มีผลกับความรู้สึกหนู หรือคนที่เคยแอบไปมีอะไรกันแล้วหนูจับได้ เพราะมันจะทำให้หนูไม่สามารถทำใจคุยกับเขาได้อีกไม่ว่าจะเรื่องอะไร มันเหมือนเหยียบกันซ้ำไปซ้ำมา แต่เขาทำไม่ได้ค่ะ เลยไม่ได้คุยกันอีกเลย เอาเป็นว่าประเด็นนี้ยังไม่มีบทสรุปที่ชัดเจนว่าขนมนั้นเอ่ยถึงใคร ยังไงก็ต้องเสพข่าวกันอย่างมีสติและไม่พาดพิงถึงบุคคลอื่นนะคะ